ชายหนุ่มชาวนา ผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับควายคู่ใจไอ้ถุย และที่ท้องทุ่งแห่งนี้เอง เขาได้พบกับริน หญิงสาวจากเมืองใหญ่ ผู้แบกหัวใจที่อ่อนล้ามาจากโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการเสแสร้ง เธอมาพักใจ มาหาความหมายของชีวิตที่แท้จริง ทุกย่างก้าวที่รินใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ความรักก็ค่อยๆ งอกงามขึ้นอย่างเงียบๆ เสียงหัวเราะในทุ่งนา คำพูดที่อ่อนโยนใต้แสงจันทร์ และสายตาที่มองกันอย่างจริงใจ ทำให้นาวินเชื่อในคำสัญญาที่เธอบอกว่า จะอยู่ด้วยกันตลอดไป หัวใจของนาวินจึงถูกมอบให้เธออย่างหมดสิ้น โดยไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวไว้ปกป้องตัวเอง แต่ทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดกาล ความเงียบคืบคลานเข้ามาแทนที่ เสียงหัวเราะหายไป รินเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย จากแววตาที่เคยสดใส กลายเป็นแววเหม่อลอย จากมือที่เคยกุม กลายเป็นมือถือที่เธอไม่เคยวาง วันที่ความจริงปรากฏก็มาถึง รินยืนตรงหน้าเขา น้ำเสียงเย็นชาเกินกว่าจะเชื่อว่า เป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่เคยสัญญาว่าจะรักกันจนสิ้นลมหายใจ ฉันต้องกลับไป เมืองนั้นคือชีวิตจริงของฉัน ความรักของเรามันก็แค่ความฝันชั่วคราว ชามผลไม้ที่นาวินตั้งใจจะยื่นให้หล่นกระแทกพื้น เสียงแตกสะท้อนดังก้อง เหมือนหัวใจของเขาที่แหลกสลาย พร้อมกับคำว่า ลาก่อน รินหันหลังเดินจากไป ไม่แม้แต่จะเหลียวกลับมา และนาวินก็ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง หลายวันผ่านไปเหมือนวิญญาณที่ไร้ร่าง นาวินกลับมาที่คันนาเดิม ที่เคยมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่วันนี้กลับมีเพียงความเงียบงันและบาดแผลในใจ เขานั่งลงเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เศร้าสร้อย ราวกับแม้แต่ท้องฟ้ายังร้องไห้แทนเขา ในขณะนั้น ไอ้ถุย ควายคู่ใจ เดินเข้ามาใช้หูใหญ่ ๆ ดันหลังเขาเบาๆราวกับกำลังจะบอกว่า แกไม่ได้อยู่คนเดียว น้ำตาที่อดกลั้นมานานก็หลั่งรินอาบแก้ม นาวินมองมัน ดวงตาสั่นไหว แล้วพูดเสียงสั่นเครือ คนอย่างฉัน ร้องไห้ ทุกคนบอกว่ามันคือความอ่อนแอ แต่ควายอย่างแก ถ้าเจ็บปวด แกก็ร้องไห้ได้เหมือนกันใช่ไหม เขาโผเข้ากอดไอ้ทุยแน่น ร้องไห้สะอื้นอย่างสิ้นหวัง เสียงสะอื้นของเขาดังก้องไปทั่วทุ่งนา ราวกับประกาศให้โลกรู้ถึงหัวใจที่แตกสลาย
น้ำตาคลอในตาหรือมันรู้ว่าพี่เสียคนรักหนึ่งคน
ณทุ่งนาที่เคยเต็มไปด้วยความสุข วันนี้เหลือเพียงเขา ไอ้ถุย
ใจดวงนี้พัง
และน้ำตาที่ไม่รู้ว่าเป็นของคน
ฟ้าผ่ากลางดินคนน้องจากไปไกลจนพี่ยังหายใจ
หรือเป็นของควาย ทุ่งนาแห่งนี้จึงกลายเป็นพยาน
ไม่เจอ
ของคำสัญญาที่ไม่เคยเป็นจริง
คำรักที่เคย
และหัวใจที่ถูกทิ้งไว้แตกสลายตลอดกาล
เอินเอ่ยผ่านสายลม ดอกหญ้าที่ชมกลับคงเหมือนน้ำเชอเจ้าเคยบอกพี่รัก แต่มาบอกลาไม่เสนอ ทิ้งแต่รอยเจ็บเบลอให้พี่เจอกับความเดียวดายคนเขายังสั่นเมื่อเห็นใจพี่เจ็บ น้ำคลองยังเก็บน้ำตามารวมไว้ น้องเอ๋ยน้องจ๋าช่วยบอกคำสุดท้ายเพราะอะไรยายเจ้าไม่รักพี่จริง ควายยังมองตามน้ำตาคลอในตา หรือมันรู้ว่า พี่เสียคนรักหนึ่งคน ใจดวงนี้พังเหมือนฟ้าผ่ากลางดินคน น้องจากไปไกล จนพี่ยังหายใจ ไม่เจอคำรักที่เคยเอื้อนเอ่ยผ่านสายลม ดอกหญ้าที่ชมกลับคมเหมือนน้ำเชอเจ้าเคยบอกพี่รัก แต่มาบอกลาไม่เสนอ ทิ้งแต่รอยเจ็บเบลอให้พี่เจอกับความเดียวดายเขายังสั่นเมื่อเห็นใจพี่เจ็บ น้ำคลองยังเก็บน้ำตามารวมไว้ น้องเอ๋ยน้องจ๋าช่วยบอกคำสุดท้ายเพราะอะไรยายเจ้าไม่รักพี่จริงควายยังมองตามน้ำตาคลอในตา หรือมันรู้ว่า พี่เสียคนรักหนึ่งคน ใจดวงนี้พังมันฟ้าผ่ากลางดินคน น้องจากไปไกล จนพี่ยังหายใจ ไม่เจอ